จ่ามา đây ยนจ่ามายนมาดิจามงหูหนวกว่ามดทุกอาือฮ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 ือมือ้ืออฮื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 อืออ่ือฮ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 เออฮือฮือือฮือฮาออยอฮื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 อฮอือฮือฮรือื่อออออออมอืม

ยีง้องสูงยีงต้องสูงอย่าไปเจ๊แต่หน้าเออนงสอาม่ห้ากเดแปดเก้าสิบเออห้ายกป้อเออห้ายอ บอกด้วยติดคุกไปแล้วสามครั้งติดคุกกี่ครั้งบอกด้วยทหารปีอยู่ถึงปุกกี่เดือนสอกี่วันบอให้หมดไปเที่ยวกะลีมาแล้วกี่ครั้งเอาเลยตามสบายโอ้พี่ไม่รู้จักพี่เลย ให้น้องให้น้องรู้จักนะไม่ไมไม่ไใหญ่ีิเกอุนโอกอุโสไม่ไงว่าันต้องมันต้องมีค่าได้นำตัวนะนี่ในหลคุณรัตนาเมื่อกี้รัตนายกมือเอ้ยอันนี้ยืนยืนี่เหลือวิทย์ชเตรียม พี่แผัดพี่อมีขอบคุณครับหน่อยนีข้าเดี๋ยวนอเจอได้เลยไปไพี่นี้เด้ออยากได้กี่ครั้งให้ฉันบอกลเธอตีตองเปียช่างมอนะครับอามียศนะมียศคนนี้มียศนะเกลอนี่คนนี้เกลือกนี่ลือกระวังมจะพอเรื่องอู้นอนในโบด้วยเง

二十九，